สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ผมเฮียเคนอีกแล้วนะครับ
นู่นผี
ไหว้ไหว้
ไหนอ่ะ
วันนี้เรามาอยู่ที่น้ำตกชันตะเถน
เจ้าพ่อเขาเขียวโน่นน่ะไหว้ดิไหว้ยัง ลูกร้านขอมาเที่ยวหน่อยนะครับ
ป่ะงั้นเราไปไหนต่อ
พี่จุ้ย
เขาบอกว่า
ไปไปนำเลยนำเลย
เขาบอกว่าต้องถามเจ้าหน้าที่ดูว่าข้างในรถเต็มหรือเปล่าถ้าถ้ามาเต็มมาจอดเลยนี่เดินไปแปดร้อยเมตรอ่ะ
โอ้ยแปดร้อยเมตร
ชิวชิว
ก็ไม่ไกลนะ
เจน
มา
เรามาอยู่ที่น้ำตกชันตะเขเอ้ยชันตะเถนอ่า
อะไร
เราจะเดินไปกันแปดร้อยเมตรเอง
เจนมาเร็ว เร็ว ล็อกยัง
ป่ะเราจะถ่ายตลอดทางเลย
แล้วไม่ถือน้ำถืออะไรไปเหรอไปถามเขาก่อนไหมว่าเนี่ยพี่ยศขับรถเข้าไปได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ไปถามก่อน
เจนมา
ตืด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  ตืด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  อ่ะพี่จุ้ยมา
เจนรถนะลูก
อ่ะรถ
ไปมีแมงมุมด้วยนะ
ผีเสื้อ
นู่นอะไรอะ
ป้าผีเสื้อ
คลิปนี้ก็ คงจะนานสักสี่สิบนาที
เต็มเอ้า
หรือไม่เป็นชั่วโมงเลย ไปได้ใช่ไหม งั้นไปเอารถนะ หรือว่าจะเดินไป
เดินไปออกกำลังกาย
เฮ้ย
หัวเป็นคลองไหลไหลเนี่ย
เออ
ทำไมอ่ะ
เนต
อืมมากันเพียบเลย ก็ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเดินหรือจะขับรถไป ก็ขับรถไปแล้วนะ
พี่ซันนี่ไม่อยู่เหรอคะ
ก็เดี๋ยวตกลงกันได้แล้ว เดี๋ยวจะมาดูอีกทีนะครับ โอเคครับ งั้นเราก็ได้ข้อสรุปแล้ว คือเราขับรถไป <laughs> รู้สึกจะเดินไม่ไหว ทางยาวมาก
เดินไหวคะ
เดินไหวแต่ขี้เกียจ
นี่แค่นี้นะรถจอด
<laughs>
ทาง
โอ้ย
เดินไปอีกครึ่งนึง
ดูป่าไม้ อืม เยอะจริงๆ นี่ไง
มาทุกวันวันนี้หยุด
ปากน้ำ <laughs>
ถามว่าแกมาทุกวันแหละแต่วันนี้หยุด เรางง
แม่คำหยาบเต็มคลิปแล้วครับ <laughs> เอ้ยลืม
ไหนแล้วก็ลงเก็บมันเนี่ยดูนี่มันได้
อ๋อแม่ลืมไปไอ้คลิปที่ผมทำคลิป Minecraft นี่ทำอยู่ที่โรงเรียนคุยกับเพื่อนโอ้หยาบเต็มคลิปเลย <laughs> ในคลิปมีแต่คำหยาบทั้งนั้น นะเพื่อความสนุกของผู้ชม
ต้องไปลงตรงนั้น
ก็ ก็กะจะมากางเต็นท์นะแต่ ไม่เอาอ่ะ
ไหนเว้ย
ตรงนี้
โอเค
ไปก็ได้แล้ว ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกันเลย เอาละครับ ก็ตอนนี้ก็เรียบร้อย
เอาพี่ยศแล้วพี่ยศไม่เอาโทรศัพท์พี่ยศมาเหรอ
เอาทำไมอ่ะมันแบตไม่มี
อืม
ไว้ถ่ายรูปนะ
แบตไม่มี
แบตหมด
หนูเอาโทรศัพท์หนูมายังวะเอามาแล้ว
ฝาอะไรอ่ะ
บวกไง
บัว
โอ้โห ดูรังปลวกนู่นนู่นเห็นไหมเห็นนู้นนะเห็นไหมเห็นไหม อืม
ลงไปสี่ร้อยเมตร
ฮะ
เจ๊ไหวเปล่าเจ๊
ตอนเนี้ยได้สบายนะเดินลง
แต่ตอนขึ้นนะสิ
ตอนขึ้นน่ะต้องเดินขึ้นเขานะ
เออ <laughs> แล้วขับรถไปไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
มอไซค์ก็ไม่ได้ใช่ไหม
ลงไปได้เจ้าหน้าที่ลงไปได้
ว้าย
แล้วถ้ามีตัววรนุชมาทำไงอะ
โอ้
เขยตาย เฮ้ยต้นชื่อไม่เพาะเลย
ชื่ออะไร
ลูกเขยตาย
เขยตาย
อะไรนะ
เขยตาย
<laughs>
ตัดทิ้งให้หมดต้นนี้
ตัดทำไมล่ะ
ตอนลงเนี่ยไม่เท่าไหร่นะเดี๋ยวดูตอนขึ้น
ตัดทำไมล่ะ
มันมีชั้นที่ใกล้กว่านี้ไหม
โอ้
เออ
สูงมาก
มันตกมาอยู่ข้างล่างโน่นเขาอยู่ข้างบน
ตอนขึ้นต้องให้เท้าจิกอะ
อยู่ในหุบ โน่นเขาเขียนอะไรไว้โน่น
อืม อย่าดูเลย
อย่างเนาะ
ธรรมชาติธรรมชาติ
อืม ธรรมชาติ อืม กล้องนี่กระตุกไปมา ก็ใครมึนหัวก็ดูจอเล็กไปแล้วนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวชนเลยเดี๋ยวชน
ถ่ายถ่ายอันนี้ลุงลุงรับจ้างแบกของ
<laughs> เออ นี่
สู้
ป๋าป๋า ยิ้มหน่อย ให้กล้อง
Hello
เย้
my name is สมยศคองข้าว
โอ้ โอ้โห ชันมาก นี่นะ
สมยศสมสมยศ
ป๋ามันบอกว่าทำไมชื่อพ่ออุ้ย
สมยศ สมยศช่วยถือแก้วไปหน่อยได้ไหมดูแลวสมยศเดินตัวปิวเลย
<laughs>
สมยศไม่สนใจใครเลย
ก็เดี๋ยวตัดไปตอนถึงน้ำตกเลยแล้วกันนะ